หนึ่งเรื่องนะคะแอนิเมชันสัญชาติไทย ยักษ์ The Giant King นะคะ หนังของพี่จิกประภาสชนสรานนท์ค่ะ ให้เสียงพากย์โดยสันติสุขพงศิริเกียรติศักดิ์อุดมนาคนะคะ เรื่องราวของเจ้าเผือกหุ่นกระป๋องจอมซ่าตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่นะคะ แล้วก็เรื่องราวของน้าเขียว หุ่นยักษ์บิ๊กเบิ้มที่เขาบอกว่าเป็นคนมองโลกแบบบวกบวกๆผ่านการหลับไหลมาหลายล้านวันจนทั้งคู่เนี่ยต้องมาอยู่ในสภาวะความจำเสื่อม แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย แต่มีเพียงโซ่เนี่ยที่เชื่อมเขาสองคนไว้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
จนเวลาผ่านไปเรียนรู้เรื่องมิตรภาพ แต่ว่าอยู่ๆเขาทั้งคู่ต้องมารู้ชะตากรรมของตนเอง แล้วต้องให้ตัดสินใจเลือกระหว่างมิตรภาพกับชะตาชีวิตที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
ครับ เป็นแอนิเมชันเรื่องแรกจาก
อืม
Workpoint นะครับที่ทำโดยบ้านอัศจรรย์นะครับเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์กราฟิกในเครือ
ใช่แล้วค่ะ
Workpoint นั่นแหละนะครับใช้เวลาทำอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับใครสนใจหนังเรื่องนี้เราไปสัมภาษณ์หนึ่งในทีมผู้กำกับมาแล้วนะครับนั่น
ค่ะ
ครับ
ก็คือคนที่เป็นต้นเรื่องต้นราวในการสร้างหนังเรื่องนี้แหละพี่จิกแกเป็นคนเขียนเรื่อง
ค่ะ อืม
แต่พี่เอ็กซ์คนนี้เนี่ยแกเป็นคน
อ๋อ
วาดทุกอย่างขึ้นมาแล้วดีไซน์ให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับสัปดาห์หน้าได้ดูกันนะครับโอเคนี่คือหนังที่จะเข้าสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวไปดู
อ๋อ ค่ะ
Home Entertainment ของพี่ต่อครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจใช้เล่นเลยหนังตู้ฉีฟงด้วยอ่ะเป็นเรื่องอะไร
ครับ
อืม
ในช่วง Home Entertainment ครับ
古惑仔唔用腦，一世都係古惑仔。
香港有幾十個字頭。นี่แหละครับ Election นะครับขึ้นทำเนียบเลือกเจ้าพ่อนะครับงานของตู้ฉีฟงเรื่องนี้
อืม
ได้ส่งไปในสายประกวดเมืองคานด้วยนะครับในปีที่เข้าฉายนะครับมีทั้งเหลียงเจียฮุยเยี่ยนตะหัวกู่เทียน
อ่า
時代唔同，咩都係講生意。
เลอร์ ชื่อบอกว่า Election เนี่ยเขาเลือกตั้งอะไรครับพี่ต่อ
เขาเลือกตั้งหัวหน้าแก๊งหงซิ่งคนใหม่
อ๋อ
คือ
ยังไงพี่จะมาเฟียอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอ่อคือคือในฮ่องกงเนี่ยมันมันมีเขาเรียกว่าเป็นสหพันธ์แก๊ง
ยังไงอะเขาเรียก
ครับผม
อืม
นะฮะแล้วเอ่อไอ้แก๊งพวกนี้ก็ดูแลเขตเขตเศรษฐกิจทั้งฮ่องกงนั่นแหละพูดง่าย
ค่ะ
ครับครับ
ๆอ่าทุกๆสองปีเขาจะมีการเลือกตั้ง
ครับผม
อืมท่านหัวมังกร
อ๋อ
อ่าเสียนมังกรเอ่อหัวหน้าใหม่ก็ก็เรื่องก็มีเนี่ยฮะอยู่แค่นี้ก็คือแข่งกันมีมีตัวเก่งอยู่สองตัว
หัวหน้าใหม่ ครับ ครับ
ใครจะได้
แต่ละคนก็จะมีลูกน้องที่
要做黑社會，
อืม
อยู่ใกล้ๆตัวเองแล้วก็ทำยังไง
又要做到最橫嘅事。
แล้วก็มีผู้สนับสนุน
ก็ได้ให้ลูกพี่ตัวเองใช่ไหมฮะ
อืม
แข่งกันนี่คือตีรันฟันแทงอย่างเดียวทั้งเรื่องเลย
โหดไหมครับพี่ต่อ
คืออย่างนี้
ไหมพี่ต่อ
อ่าเราเราตะกี้เราพูดถึง Fighting Fish
ครับผม
นะฮะว่ามันเป็นหนังที่อยู่ในขนบธรรมเนียมเดิมของหนัง
時代唔同，咩都係
หนัง
หนัง
講生意。
ต่อสู้ทั่วไปอะ
แอคชั่นต่อสู้ครับผม
โดยไม่มีอะไรใหม่เลยและแบนมากคือเดาได้หมด
ครับ
หนังเรื่องนี้ผมว่าตอนที่มันดังเนี่ยนะมันดังเพราะว่าตู้ชีฟองมันคิดใหม่หมดเลย
六個你邊女定係邊個？
อ่า
คือหนังมาเฟียไม่ใช่หนังมาเฟียแบบฮ่องกงที่เรารู้จักไง
คือ หนังมาเฟียฮ่องกงเนี่ยทำมาโอ้โหสารพัดแง่มุมเลยนะครับพี่ต่อเรื่องนี้มันใหม่ยังไงครับณเวลานั้น
ใช่ มันเป็นหนังที่ไม่มียิงกันสักสักแอะ
ฮะ
อ๋อ
เดียว
แล้วทั้งที่มันเป็นหนังมาเฟียเนี่ยนะคะ
ทั้งเรื่องเนี่ย
ครับ
ทั้งเรื่องเนี่ยไม่มียิงกันสัก
อ่า
สักนัดเดียวเลย
ครับผม
แต่ทั้งเรื่องที่มันไม่มียิงกันเนี่ยมันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกได้ถึงความแบบ เฮ้ย น่ากลัวเว้ย
อืม
โหดเว้ย มันมีบรรยากาศมันมีจังหวะจากคนมันมีภาพที่แบบโหดๆมันมีอะไรเงี้ยแต่ไม่มียิงอะไรนะ
ครับ
แล้วมาเฟียกับตำรวจก็ดันเป็นเพื่อนกันคือรู้จักกันได้ง่ายๆใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
ทุกอย่างมันมันเป็น ผมใช้คำว่ามาเฟีย realistic แล้วกัน
อ๋อ
การเมืองไหมพี่อย่างเงี้ยการเมืองแบบ
อืม
คือเรา
การเมืองแบบโจรๆหน่อยไหมคะ
อ่า
เราได้ดูการเลือกตั้งหัวหน้าแก๊งหงซิ่งเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในในอะไรนะหูหว่าใจมันก็เลือกมันเป็นเป็น
อืม ครับ กูว่าใจก็มีแต่นั่นก็เป็นแหลกลานอันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
อันนี้ดูจริงจังซีเรียส
อันนี้ดูจริงจังดูดูคุณไม่สามารถจะวิ่งเอาทุกอย่างมาไล่ฆ่ากันได้บนถนนอีกต่อไปแล้ว
ครับผมครับผม อ่าหนังตู้ฉีฟงนะครับถ้าใครดูหนังฮ่องกงบ่อยๆเนี่ยจะรู้สึกว่าหนังมันดูยากทุกคนนะพี่หลายๆเรื่อง
อืม จริงๆผมว่ามันต้องเลือกดูอ่ะ
ครับ
ตู้ฉีฟงมันทำหนังอย่าง Turn Left Turn Right ก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ Casino Rider ก็ทำได้หนังแบบชงฉางฮาฮาสนุกสนุก
อ่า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  ครับรู้สึกจะเคยทำหนังโจซิงฉือนะผมจำไม่ผิดนะเรื่อง
ใช่ แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คือผมว่าถ้าถ้าคุณเบื่อหนังแอคชั่นฮ่องกง
ขี้โกงมั้ง ครับ
ที่มี background เป็นมาเฟีย
ครับ
มี background เป็นไอ้พวกนี้นะฮะแล้วยิงกันจนกระทั่ง
คือ เรียกว่าหนังสกุลฉีเคอร์จอห์นวูแล้วกันอ่าทำนองนั้น
เอ่อถ้าเบื่อสไตล์นี้เนี่ย Election เป็นตัวเลือกที่ดีมากตัวเลือกหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบ
อ๋อ
คือ
ดู
เออลุ้นลุ้น
คือ
ดูยังไงว่าเป็นหนังตู้ฉีฟงดูตะอ้วนหนวดนะครับ
อ่าหัวโตหัวโต
มีทุกเรื่อง
อ๋อเหรอคะ
แกหัวโตนี่มาตลอด
มีทุกเรื่องมีทุกเรื่องนะครับ
ใช่
อ่าเป็นถือว่า
คือคือมัน
จุดพีคของแกที่เรื่องนี้
อ๋อมันจริงๆผมว่ามันพีคมากกว่านี้คือ Election สอง
อ๋อ
ฮะ
The Triad Election
อ๋อมีภาคสอง
ครับครับ
มีภาคสอง
มีครับมีมี
ภาคสองมันกว่านี้อีกฮะ
อ๋อ
ภาคสองเนี่ยคือคือคือเอางี้ในในบริบทของเนี้ยมันจะมีพวกลูกน้องทั้งหลายที่ช่วยไอ้
ครับผม
ไอ้ไซมอนแยมหรือไอ้เยินตาหัวขึ้นมา
ครับ
พอภาคสองเนี่ยไอ้พวกลูกน้องมันที่เป็นลูกบุญธรรมมันทั้งหมดเนี่ย เพราะมันต้องเรียกกันป้า
อ่าอ่า
ป้าป้า มันลุกขึ้นมา
อ่าตีกลับนะพี่
อ่ะมันไม่ตีกลับมันมันบอกทุกคนก็ต้องต้องการพื้นที่อ่ะ
อ๋อ
อ่าอันนั้นคือในภาคสองแต่ว่าเพื่อความสมบูรณ์เนี่ยดูภาคแรกก่อน
ครับ อ๋อดูแล้วฮ่องกงเป็นอย่างนี้จริงๆไหม
จริงๆผมผมเคยเขียนบทความ
ฮะ
เกี่ยวกับหนังมาเฟียฮ่องกงในความเป็นจริงเนี่ยว่ามาเฟียฮ่องกงมันเป็นมันเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ อ๋
มันเป็น
คนคุม
อ
อย่างนี้เลย
พื้นที่
แล้วไอ้ที่เอาปืนไปยิงกันเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ไอ้วิ่ง
เป็นไง
แต่ว่ายิงยิงปืนไม่มี
ตีกันวิ่งตีกันแบบกูว่าใจไม่มีไม่มีไม่มี
อ่าก็มีแต่ว่า ทำกันเงียบๆเงียบๆแต่เหี้ยมเหลือเกิน
ฮะฮะ อ่ะใครอ่ะ
แล้วผมว่าหลายคนจะช็อกจากฉากสุดท้ายถ้าใครดูนะ
ครับ
ฉากสุดท้ายที่แบบว่าเยินเอาหัวมันจัดการศัตรูมันเนี่ย
เซอร์ไพรส์น่าดู
เซอร์ไพรส์มากแล้วช็อก
นะ อ่ะลองไปดูครับหนังขึ้นหิ้งว่าหนังคุณภาพแล้วกันสำหรับ
ค่ะ
Election เรื่องนี้นะครับ
อืม
ตู้ฉีฟงกำกับดูเรื่องนี้เสร็จจะได้ไปหาหนังเรื่องอื่นของเนี่ยจอห์นนี่ตู้เนี่ยมาดู
ครับ อืม
เผื่อจะได้ไปโดนหนังที่ดูยากๆบ้าง
เฮ้ยพูดถึงตระกูลหนัง ตระกูลหนังตำรวจของเขาเนี่ยไอ้อย่างไอ้ที่ตำรวจสู้กับ
<laughs> ครับ
ผู้ร้ายที่มันมันมันพยายามถ่ายทอด หนังไอ้นี่มันเรื่องอะไรนะ
ผมจำได้หนังตู้ฉีฟงนี่มีอยู่หลายๆเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมเคย
มัน โหยเรื่องนั้นก็โคตรมันเลยนะฮะ
ผมเคยดูอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องอ่า Mad
แมดมัง
Mad Detector มั้ง
เอ่อแมดมังก็มี
Mad Detective Mad Detective
แมดดีเทคทีฟก็มี
อ่า Mad Detective เป็นตำรวจที่มองเห็นบุคลิกแฝงของทุกคนอย่างเงี้ย
อื
แล้วก็งงจะมัดญาติเพราะว่า
อืม
ม
ผู้ร้ายมีเจ็ดบุคลิกแฝง <laughs> เราก็เลยโอ
ของผู้กำกับค้นนี้เหรอคะ
ตู้ฉีฟง
โอ
อ๋
้
ครับตู้ฉี
อ
แนะนำเลยนะนะเลย
ฟง
พี ที ยู นี่ก็มันไอ้เรื่องที่ตามหาปืนเนี่ย
อ่า ครับครับ
ทั้งคืนเลยฮะ
หรือว่า
อืม
คืนเดียวตามหาปืนกันเนี่ย
คิดว่ามีหนังหลิวเตอร์หัวแล้วมันจะตลาด Running for คามาหลิวเตอร์หัวใส่เป็นกล้ามทั้งตัวก็กลายเป็นหนังยากไปซะงั้น <laughs> อ่าที่มีลองเทคตอนต้นใช่ไหม
อืม อืม Breaking News อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ที่มีลองเทค
ครับลองไปดูแล้วกันเขาทำหนังมาเยอะสารพัดแหละสารพัดแนวด้วย
อืม ทำไมมันเก่งจังวะ
ฝีมือดีฝีมือดีมากๆไม่ไม่แน่ใจ
เอ้ One Night in มองก๊กนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่องเรื่องนั้นก็เรื่องนั้นก็ได้รับความชื่นชมเยอะนะครับ
อืม
อ่า
Triangle ไปทำกับฉีเคอนั่นก็ใช่
อ๋อ
อืม
อืม
นะครับโอเคนะครับอ่ะนี่คือ Election นะครับหนังใน
น่าดูน่าดู
Home Entertainment สัปดาห์นี้นะครับ
อ๋อไม่นานยังไม่เคยดูเหรอ
ครับ
ก่อน
ยัง
ไอ้ยะ
จะเบรก ก่อนจะเบรกเดี๋ยวดู เอส เอ็ม เอส กันก่อนแล้วกันฉากตายในหนังโกงความตายครับรู้สึกจะเป็นไอตระกูล Final
อ่า
ใช่
Destination
อ่า
ใช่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 
นะครับโอ้พี่หญิงหน่อยชอบนะครับฉากประหารชีวิตวิลเลียมวอลเลสใน Braveheart
ฉากประหารชีวิต ใช้ขวานนะ
ที่ตะโกนว่าอะไรนะ Freedom แล้วก็ถูกตัดคอไปนะครับกินใจร้องไห้ทุกทีเลย
Freedom อืม
หนังจีนกำลังภายใน
ฉากตายในหนังจีนกำลังภายในทุกเรื่องต้องกระอัก
อ๋อ อ๋อ เขาจะไทย
อยู่ที่เดะ
นี่นี่แต่แต่เวลาโดนกำลังภายในอัดเข้าไปจริงๆกระอักเลือด
ครับ กระอักครับพูดไม่
กระอักเลือดเลย
ประกาศจริงใช่ป่ะอ๋อมันเลยเป็นที่มาของคน
ออกครับกระอักครับ ไม่ไม่น่าไม่น่าไปท้าทายครับผมเตือนคุณผู้ชมว่าอย่าไปท้าทายใครนะครับสาวเซ็กซี่
อ่ะ
หมายถึงคุณอ้นใช่ไหมใช่
เหรอผมก็
อ้นนะมีดีที่ขาคุณผู้ชม
แต่อย่าเปิดครับเดี๋ยวโดนด่า
น่าเกลียด
ฉากป้าที่เป็นโรคจิตในหนังเรื่อง
ที่เป็นโรคจิต
The Mist ตายอ๋อเฮกันทั้งโรง
อ๋อ
ผมว่าพอจบแล้วหนักกว่าเดิมอย่างไม่เฮแล้วทีเนี้ยอยากจะด่าไอ้ไอ้แฟรงค์ดาราบอน
อืม สองคนสองคม
อ่าตอนเหลียงเฉาเว่ยโดนยิงหัวในลิฟต์นะ
เลี้ยงเฉาเว่ยโดนยิงหัวในลิฟต์
อืม
ครับจากน้องพี่ต่อหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ
โหเรื่องนี้ก็มันใช่ไหมนะ
ฉากฆ่าตัวตายในหนังเรื่อง อ๋อ Dead Poets Society ที่เด็กยืนบนเก้าอี้แล้วแขวนคอตายใช่ไหมฮะก็ซาบซึ้งครับหลายคนซาบซึ้งความหมายทรมานแล้วก็ความและความทรมานทางอารมณ์อีกในหนึ่ง
Dead Poets Society อืม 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 อืม
อ๋อก็สวยงามมากเลยเป็นหนังในดวงใจหลายๆคนนะ
ก็สวยงาม
Dead Poets Society นะ
ครับ
ครับ
Seize the day
นะครับชอบน้องอ้นปากกว้างดี
ไม่ต้องชอบบ่อยๆก็ได้ค่ะ
จริงจริง เออผมว่าเสียงสนับสนุนเยอะอยู่ดีนะ
ไม่ชอบมันค่ะ
เยอะนะ Star
ครับ Star
Star Wars ค่ะ
Wars
Wars
Star Wars
ทายหนังในซองครับทายหนังในซองคือถ้าเป็น Star Wars นะครับมันจะหนามาขนาดนี้เพราะตอนนี้เขาทำเป็น
ไป อ๋อ อ๋อไม่ใช่ฮะ
box set ออกมาแล้วแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นแผ่นเก่าก็ได้ใครจะไปรู้
อ่ะใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อย
สาวเซ็กซี่ของคุณต่อ
ก็บอกแล้วว่าอ้นเขาไม่ดีที่ขา
อ่าเดี๋ยวเปิดเบรกน่าจะเปิดให้ดูครับ
น่าเกลียด
น้องอ้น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 คุณวีมหาชัยนะครับ
คุณมีอันนี้ประชด อันนี้ออกแนวประชด
<laughs> คนเหล็ก Terminator ทายผลนะครับ
คนเล็ก อ๋อไทย ยังไม่ถูกใช่ไหม
อ๋อเพราะมันมีหลายภาคใช่ไหมไม่ถูก
ชอบ ไม่ถูกไม่ถูกชอบฉากตายพระเอกผู้หญิงฆ่าใครจะแตะไอ้ที่แบบ
ยังไม่ถูกยังไม่ถูก ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
เลือดกำเดาไหลฮะ
อืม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 
แล้วแล้วลดความ
ใต้รอใต้รอ
แล้วรถ
ตายหล่อมาก
อืม
อ๋อ
เลยอะ
ผมเพิ่งซื้อเชิงอันหนึ่ง
ผมเพิ่งซื้อเชิงอัดหนึ่งครับคุณไปอยู่คุณไปอยู่ไหนมา
ขอบพระคุณครับ
<laughs> แต่ก็ดีดีแล้วแนะนำต่อได้ครับ
ดีเนี่ย
Saving Private
ชอบเรื่อง Saving Private Ryan ใครตายดีครับตายกันสะบัดเลยตายกันทั้ง
Saving Private Ryan อ๋อ
อืม
เรื่องเลย
ทอมแฮงค์ตายดิ
ใช่
<laughs> เรื่องน้องอ้นคนสวยครับคุณวีมหาชัย
อื
ครับ
ม
ผมว่าอ้นได้คุณวีสนับสนุนเนี่ยจะเป็น
ผมจู
<laughs>
ลางที่ดีมาก
นเองติดตามอยู่ตั้งแต่
เอ็นเอส
เอ็น เอส
หก
ซิกซ์ครับอ๋อ
อ๋อ นี่ครับขอบคุณมากครับ
ลพบุรี
อืม
ลิเวอร์พูลนำไป สองศูนย์ แล้วครับ
เวลาไม่ได้เตะกับทีมที่มันมีสิบสี่คนเนี่ยมันยังก็ชนะอยู่แล้วล่ะ
โกงตาย
อ่า อากองตายมาที่ถังแก๊สอันกับคนติดกับลูกกง
นะ
โอ
อ๋ออัด
แล้ว
้
อัดคนติดกับลูกกรง
เนื้ออ๋อ
อ๋อ
แล้วเนื้อหลุดออกมาชิ้นๆอ่ะรสนิยมดีครับ <laughs> เยี่ยมอยากให้วิจารณ์หนังใหม่มากกว่าหนึ่งเรื่องต่อสัปดาห์อ่ะเดี๋ยวพยายามแล้วกันอภินันท์จะได้เสียตังค์สักประมาณแปดร้อยต่อสัปดาห์
โอ้โหทำไมอันอันอันนั้นทำร้ายพี่นันมาก
ได้ครับจะได้จะได้ เดชคัมภีร์เทวดาตอนตรงฟางปู้ป้ายตกหน้าผา
หน้าผา
อ่า
แล้วถามเจ็ตลีว่าจะช่วยใครอ๋ออันนี้คือภาคสองใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
คือภาคสองนะครับ
ตรงฟังปุ๊บ
Election สนุกมากครับจากบี
อ่
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
า
โอเค
ครับ
อ่ะใบ้ต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวจะยากครับเอาเป็นว่าภาคหนึ่ง กับภาคสุดท้ายเนี่ย ภาคล่าสุดที่พูดอย่างนี้เนี่ยภาคหนึ่งกับภาคล่าสุดเนี่ยอายุห่างกันเกินสิบห้าปี
อ่าอ่า
ไปบวกไปนับนิ้วดูไปนับนิ้วดู
ให้ผมใบ้ไหมรับรองทุกคนตอบได้
เดี๋ยวเบรกหน้าแล้วกันเบรกหน้าครับ
ทีมงานเรียกเบรกพี่ต่อทันทีอ่า
เบรกหน้านะครับเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาดูSCOOPกันนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับตอนนี้พักสักครู่ครับ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับใครที่รอคำใบ้อยู่พี่ต่อจัดไปเลยรู้ว่าพี่ต่ออยากจะบอกคำใบ้ที่สาม
พระเอก ชอบ ไต่
เออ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 
พอได้อะ
เออพระเอกชอบไต่
อ๋อคุณผู้ชมพอรู้นะ
เออดูท่าทางจะเป็น cliffhanger อะไรอย่างเงี้ย
คำใบ้แรกหนังฝรั่งแล้วก็ต่อด้วยภาคแรกกับล่าสุดห่างกันสิบห้าป
เออเออ สิบห้าปีที่สำคัญพระเอกชอบไต่
ี พระเอกชอบไต่
ไอ้ไต่ไต่งี้ว่ะ
เออ ไม่รู้เลย
อ้าวไปดูการทายมานะครับว่าเป็นเรื่องอะไรระหว่างที่เราไปดูSCOOPอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องยักษ์ไปเขาบอกครับมีข้อมูลว่ายักษ์เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้รามเกียรติ์
ค่ะ
อ่า
นะครับมีการตีความเอาตัวละครมาใช้หนังหลายๆเรื่องนะครับใช้วิธีการแบบนี้มีการตีความใหม่ไม่ใช่แค่เอาบทประพันธ์มาแล้วก็ทำเป็นหนังเฉยๆ
ครับ อืม
อือฮึ
อ่ะการตีความแบบนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างแล้วมีเรื่องอะไรที่เราหยิบมาให้ดูกันบ้างนะครับวันนี้ไม่ได้ตีความแค่หนังสือเป็นหนังนะแต่เป็นมหากาพย์เลยเรื่องที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ได้รับคำยกย่องนะครับอ่ะเป็นอย่างไรไปดูSCOOPพร้อมๆกันครับ
ครับ อืม ครับ
ผมว่าน้อยคนแหละครับที่เห็นภาพเขียนภาพวาดเหล่านี้แล้วจะบอกว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเพราะภาพวาดและงานศิลปะอันวิจิตรเหล่านี้มันคืองานที่วาดขึ้นมาจากงานเขียนระดับตำนานงานที่ผมว่าไม่ใช่แค่สมบัติของชาติใดชาติหนึ่งแล้วล่ะครับตอนนี้เพราะคุณค่าของมันมันระดับสมบัติของมวลมนุษยชาติแล้วล่ะครับ และงานเขียนระดับมหากาพย์ที่บางเรื่องก็มีอายุมากกว่า สองพัน ปีเหล่านี้ก็ไม่พลาดครับที่จะถูกตีความออกมาเป็นภาพยนตร์ ภาพเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นการตีความทำใหม่จากงานเขียนคลาสสิกออกมาเป็นภาพยนตร์เป็นภาพเคลื่อนไหวแค่ระดับแรกเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการถ่ายทอดงานเขียนออกมาเป็นภาพให้ชัดเจนที่สุดตัดแต่งปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมให้ขาดตกบกพร่องน้อยที่สุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันวงการหนังวงการภาพยนตร์ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ อีกมุมหนึ่งมีนักสร้างสรรค์พยายามจะหยิบเอาแก่นเรื่องหยิบเอาหัวใจของงานเขียนเหล่านี้กลับมาถ่ายทอดใหม่โดยปรับเปลี่ยนปรับปรุงไปแทบจะสิ้นเชิงครับงานเหล่านั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ เริ่มจากงานเขียนของกวีและนักเขียนบทละครชาวอังกฤษคนนี้ครับวิลเลียมเชคสเปียร์
If you love her, you must do as she asks.
And break her heart and mine?
It is only yours you can know.
She loves me,
ผู้ที่เคยถูกผู้กำกับอย่างจอห์นแมดเดนหยิบเอาชีวิตมา
She say so?
No.
ถ่ายทอดในวัยหนุ่มมาแล้ว นะครับใน Shakespeare in Love
And as she does where the ink has run with tears. Was she weeping when she gave you this?
เจ้าของงานเขียนที่คนทั่วโลกให้การยอมรับและพร้อมใจจะจัดมันไว้บนหิ้งงานเขียนคลาสสิกทั่วทั้งโลกครับโดยเฉพาะงานในแนวโศกนาฏกรรมทั้งแฮมเล็ต คิงเลียร์ แม็กเบธและโรมิโอแอนด์จูเลียตหนังสือซึ่งกลายเป็นหนังเป็นภาพเคลื่อนไหวมาแล้วหลายต่อหลายครั้งทั้งสิ้นนะครับแต่ยิ่งไปกว่านั้นมันถูกหยิบมาแปลงโฉมเช่นกันครับ เริ่มต้นด้วยงานของอากิระคุโรซาวะผู้กำกับชั้นครูชาวญี่ปุ่นที่หยิบเอาแม็กเบธของเชคสเปียร์มาแต่งตัวใหม่ให้กลายเป็นนักรบซามูไรมักใหญ่ไฟสูงใน Throne of Blood จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แบบไม่มีเนื้อหาส่วนไหนขาดตกบกพร่องครับ